คืออายุเล่มนี้มันประมาณ 47 ปีนะครับ แล้วก็ ผมถือว่ามันเป็นประวัติศาสตร์อันหนึ่ง เป็นนิยายภาพสี่สีเล่มแรก นะครับ แล้วเขียนแบบแสงเงาเป็นแบบสามมิติเลย ไม่ใช่เขียนแบนๆแล้วตัดเส้น ก็ ผมจะเอามาพิมพ์ใหม่ นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีโรโดก็เป็นสปอนเซอร์ให้แล้ว จะพิมพ์ใหม่ โดยที่ผมอยากจะให้ไปอยู่ตาม ห้องสมุดโรงเรียน ให้น้องๆเด็กๆรุ่นหลังรุ่นใหม่นี้ได้อ่าน ได้เห็นว่า เฮ้ยการ์ตูนเราเนี่ย มันพัฒนามานานแล้วนะ 47 ปีที่แล้วนะ คือไม่อยากให้ ลืมเลือนไปนะครับ อยากให้ลองอ่านดูเนี่ยนะผลงานเมื่อ 47 ปีที่แล้ว ให้เด็ก หันมาชอบการอ่านอีก แล้วผมคิดว่าเรื่องในแนวแฟนตาซีแบบนี้ในแนวที่ จินตนาการเยอะๆ มันน่าจะโอเค นะ บางอย่างก็ให้ความรู้อย่างเช่นไดโนเสาร์ มาจากยุคไหนอะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวพิมพ์เสร็จแล้วผมจะ อาจจะส่งคนมารับ ผม ให้เอาไปแจก ตามไปเก็บไว้ที่หอการ์ตูนด้วย แล้วก็เอาไปแจกที่ ตาม ห้องสมุดโรงเรียนต่างๆ